ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง พ่อเลี้ยงใจร้าย ตามไปดูกันเลยค่ะ มีอะไรจะพูด ก็รีบๆพูดมา คนจะทำงาน ไม่ได้ว่างเหมือนเธอนะ คุณ อย่าใจร้าย กับเป็นหนึ่งได้ไหมคะ ฉันเห็นแล้วไม่สบายใจเลยนะคะ
ทำไม ถ้ารักมันมากก็ขนเสื้อผ้าออกไปทั้งแม่ทั้งลูกเลย ฉันก็เบื่อมานานแล้วเหมือนกัน ถ้าพูดไม่รู้เรื่อง หรือเธอเห็นลูกดีกว่า ก็ย้ายกันออกไปเลย ฉันไม่สนใจ
เกิดอะไรขึ้นนั้นเนี่ย เมื่อก่อน เขายังเป็นคนดีอยู่เลย ดีมากๆ เขาบอกว่าจะรักฉันและลูกที่สุด แต่มาวันนี้ เขากลับเปลี่ยนคำ แต่เราจะย้ายไปอยู่ที่ไหนล่ะ เพราะตั้งแต่แต่งงานกับเขา เราก็ไม่ได้ทำงานเลย ต้องอดทนก่อนสินะ ถ้าอย่างนั้น คุณก็ดุด่าว่ากล่าวได้นะคะ แต่อย่าลงมือเลยนะคะ ถึงน้ำหนึ่งจะไม่ใช่ลูกของคุณ แต่คุณก็เลี้ยงมาตั้งนาน นะคะ
ไม่ต้องมาสั่ง ฉันรู้แล้ว มีแค่นี้ใช่ไหม ฉันจะไปทำงานแล้ว
ฉันรู้หรอก ว่าฉันเป็นลูกเลี้ยง แต่ทำไมพ่อถึงเปลี่ยนไป พ่อชอบใจร้ายกับฉัน บางครั้งก็แอบตีด้วย แต่ฉันไม่อยากบอกแม่ เพราะกลัวว่าแม่จะเสียใจ แม่ครับ ผมอยากย้ายออกจากบ้านหลังนี้จัง
เย็นนี้ฉันอยากกินสเต็ก อย่าลืมทำให้ด้วยล่ะ เข้าใจไหม
ค่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้นะคะ
ทำให้ฉันคนเดียวล่ะ เข้าใจไหม เธอกับลูกไปกินอย่างอื่น อย่ามากินแบบฉัน
อะไรกันเนี่ย แม้แต่อาหาร ก็ยังต้องจำกัดเลยเหรอ เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ เฮ้ย ช่วยไม่ได้ ทำไมทีวีดูไม่ได้ล่ะ เมื่อวานยังดูได้อยู่เลยนี่นา หรือว่าถ่านรีโมทจะหมด อืม ไม่น่าจะหมดนะ หรือว่า ทีวีจะเสีย จะเสียได้ยังไงกัน
ทำอะไรน่ะ ฉันบอกเลยใช่ไหม อย่ามาวุ่นวายข้างบน ห้องเธออยู่ข้างล่าง ลงไปเดี๋ยวนี้ แล้วนี่ทีวีเป็นอะไร
เหมือนว่าทีวีจะเสียนะครับ หรืออาจจะถ่านหมด ผมไม่รู้เหมือนกัน พ่อช่วยดูหน่อยสิครับ
นี่แกทำของเสียเหรอ ฮะ อีเด็กคนนี้นี่ เอามาให้ฉันดูเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าทีวีพังเมื่อไหร่ ฉันจะตีแกให้เนื้อแตกเลยคอยดูสิ แม่แกก็ช่วยไม่ได้หรอกนะ และอีกอย่างหนึ่ง ห้ามขึ้นมาเหยียบบนนี้เด็ดขาด ถ้าฉันไม่ได้สั่ง เข้าใจไหม ไป ลงไปข้างล่าง เห็นแล้วฉันอยากจะเอาไม้ตีแกสักสิบทีจริงๆ ไปเลย
พ่อครับ ทำไมพ่อต้องใจร้ายกับผมด้วยล่ะครับ
ก็เพราะว่าฉันเกลียดแกไง ยังจะมาถามอีกเหรอ ลูกฉันก็ไม่ใช่ ยังจะมีหน้ามาเรียกพ่ออีกเหรอ รีบๆลงไปเลย น่าโมโหชะมัด เฮ้ย ทำไมฉันต้องเลือกผู้หญิงคนนี้ มาเป็นเมียฉันด้วยนะ เฮ้ย
แม่ครับ แม่อยู่ไหนครับเนี่ย อ้าว นับหนึ่ง แม่กำลังจะไปตลาดอยู่พอดี แล้วนั่น ร้องไห้ทำไมน่ะลูก เป็นอะไรหรือเปล่า บอกแม่สิ เปล่าครับแม่ ผมแค่อยากดูทีวีเท่านั้นเอง อ๋อ อย่างนั้นหรอกเหรอจ๊ะ เดี๋ยวแม่ไปตลาด หนูอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม แม่จะทำให้กิน ไม่ดีกว่าครับ แม่ทำอะไร ผมก็กินแบบนั้นแหละ นับหนึ่ง ทนหน่อยนะลูก <sighs> งั้นแม่ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะซื้อขนมมาฝากจ้า แม่ขอโทษนะลูกนะ ที่ตอนนี้แม่ทำอะไรไม่ได้เลย ตอนที่พ่อเลี้ยงกับแม่ของนับหนึ่งแต่งงานกันใหม่ๆ ทั้งสองคนยังรักกันดีอยู่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป แม่ของนับหนึ่งก็ไม่ได้ตั้งท้อง ทำให้พ่อเลี้ยงโมโหมาก หลังๆ เขาเลยมาลงกับนับหนึ่ง เฮ้ย อากาศร้อนจังเลย อย่างนี้ต้องเล่นน้ำซะหน่อย โห เย็นสบายสุดๆไปเลย
เฮ้ย ได้ชาอุ่นๆ ค่อยสบายหน่อย นอนสักตื่น แล้วค่อยไปทำงานดีกว่า นั่นเสียงอะไรนะ่ะ นกหูจริงๆ อย่าบอกนะ ว่าไอเด็กนับหนึ่ง มันมาเล่นน้ำเนี่ย ฉันเคยสั่งห้ามแล้วนี่นา นี่ ฉันบอกแล้วใช่ปะ ว่าอย่ามาเล่นในสระน้ำของฉัน
วันนี้อากาศมันร้อน ผมก็เลยขออนุญาตมาเล่นนะครับ
ห้ามเล่นสระน้ำของฉัน รีบๆขึ้นมาเลย อย่าให้ฉันต้องลงไปกระชากแกขึ้นมานะ ถ้าฉันรู้ว่าแกมาอาบน้ำ มาเล่นน้ำในสระนี้อีก รับรองแกโดนดีแน่
ครับ ต่อไป ผมจะไม่มาเล่นอีกแล้วครับ พ่ออย่าโกรธผมนะครับ
และอีกอย่างก็เลิกเรียกฉันว่าพ่อได้แล้ว ฟังแล้วอยากจะอ้วก ต่อไปนี้ไม่ต้องเรียกฉันว่าพ่อ เข้าใจไหม เพราะว่าฉันไม่ใช่พ่อของแก
นั่นเสียงเอะอะโวยวายอะไรกันน่ะ อย่าบอกนะ นับหนึ่ง ลูก นับหนึ่ง นี่คุณทำอะไรกับนับหนึ่งคะ
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าอย่ามาเล่นน้ำที่สระของฉัน ลูกเธอก็ไม่ฟัง สงสัยฉันต้องตีละมั้ง ถึงจะเชื่อจะฟัง
นับหนึ่ง ลูกจะไปไหนน่ะ คุณคะ คุณก็อย่าใจร้ายให้มันมากนักเลยนะคะ ฉันอุตส่าห์ขอร้องคุณดีๆนะคะเนี่ย
ฉันบอกแล้วไง ถ้าเธอไม่พอใจ ก็ย้ายของของเธอกับลูกของเธอ เอาไปจากบ้านฉันได้เลย เข้าใจไหม ถ้าจะรักลูกมากขนาดนี้ ก็เลี้ยงกันเองก็แล้วกัน ไม่ต้องมาพึ่งเงินฉันหรอกมั้ง เฮ้ย จริงๆ เสียเวลาจริงๆกับแม่ลูกคู่นี้ ย้ายออกไปได้ก็ดี
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ นับหนึ่ง ต่อไป หนูอย่าลงไปเล่นอีกนะ เข้าใจไหม เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้หนูก่อนนะลูกนะ หนูไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อเถอะ ทนนะลูกนะ ทน เข้าใจไหม แล้วเราต้องทนอีกนานเท่าไหร่ครับแม่ ผมไม่อยากอยู่ที่นี่เลย ผมอยากไปอยู่ข้างนอกครับแม่ นะครับแม่ เราไปอยู่กันสองคน ไม่ได้เหรอ ตอนนี้ยังไม่ได้หรอกจ้ะลูก เพราะว่าแม่ก็ไม่มีเงินเก็บเลย รอก่อนนะ ตลอดที่อยู่กับเขา เขาก็ไม่เคยให้เงินฉันเลย นอกจากค่ากับข้าว ถึงตอนนี้ ถ้าเราออกไปอยู่ข้างนอก ก็คงจะไม่รอดแน่นอน ต้องทนอยู่ไปก่อน
ฉันแอบรักเธอมาตั้งนาน บอกรักเป็นร้อยๆรอบ เธอก็ไม่สนใจฉันเลยแม้แต่ครั้งเดียว พอแฟนเธอทิ้ง เราก็ขอเธอแต่งงาน อยากจะสร้างครอบครัวดีๆด้วยกัน แต่พอฉันขอมีลูกอีกคน เธอก็ไม่ยอม เธอไม่รู้เหรอ ฉันรักเธอมากแค่ไหน และฉันก็อยากมีลูกของตัวเอง ฉันไม่อยากได้ลูกของคนอื่นมาเลี้ยงหรอกนะ ที่เอามาเลี้ยง ก็เพราะว่าเห็นแก่เธอ แต่ในเมื่อเธอไม่เห็นแก่ฉัน ฉันก็ไม่จำเป็น ที่จะเห็นแก่ใครทั้งนั้น อยากไปไหนก็ไปเลย ฉันเบื่อเธอสองคนแม่ลูกเต็มทีแล้ว